ประตูท้ายไฟฟ้า Ora goodcat นะครับตำแหน่งที่ใช้งานก็จะมี kick sensor นะครับที่ เราสาธิตการใช้งานนะครับเนี่ยฮะ คลิกทุกครั้งใช้งานได้ทุกครั้งนะครับ มีสวิตช์คอนโซลด้านหน้าด้วยนะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ใส่ให้ตามมาตรฐานโรงงานเลยนะครับหรือถ้าลูกค้าไม่อยากได้ตำแหน่งนี้นะครับจะใช้ในตัวของตำแหน่งเปิดปิดล็อกได้นะครับผม อ่าก็อันนี้คุยกันหน้างานได้นะครับเพื่อความพึงพอใจของลูกค้านะครับ kick sensor กุญแจรีโมท มีให้ครบเลยนะครับในประตูท้ายไฟฟ้านะครับสวิตช์ประตูด้านท้ายนะครับ มีให้ครบเลย แถมถาดท้ายโอล่าไปด้วยอ่าลืมไปอ่าดูใหม่ นี่ครับแถม ถาดท้าย Ora goodcat นะครับ texture สวยๆเลยนะครับ ให้เลยนะครับให้ฟรี นะสำหรับติดตั้งตัวของประตูท้ายไฟฟ้า Ora นะครับแล้ว kick sensor ก็ให้ฟรีนะครับที่ร้าน TJ-CLUB แต่งรถที่เดียวนะครับสเกิร์ตเรานะครับราคาพิเศษด้วยนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองสเกิร์ต แถมกันสาดให้ด้วยนะรายการนั้นนะครับของแถมเพียบนะครับร้านนี้ติดตั้งให้ประกันให้เพียบๆเหมือนกันนะฮะโทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับร้าน ที เจ ขับแต่งรถนะครับขอบคุณครับ